เอาไม้ไผ่ออกก่อนสิ อยู่ตรงขา
เออ
เอาลงจั่งใดล่ะ เอาลงทางพู้นมันเร็วบ่ หันไปทางพู้น
อืมตั้งถอยมาสิเลย แต่เลี้ยวก็มันเอาละกิ่งรถ
มันไม่มีเบรกเหรอ
ไม่มี
พ่อระวังนะ
ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ
หรือว่าต้องให้คนนึงไปดึงไว้ข้างหน้า
นั่นน่ะยาหิวหมูน่ะเอาตั้งไปนั่งลบเอานั่นเอาความอยู่นั่น ตั้งไปนั่งลบเอา เอาเอาเคียงมาความสิเดี๋ยวนี้
เออ
เอาตัวมาได้
ก็เอามาขึ้นรถมาหลดแหละ
ต้องต้อง
ขึ้นแม้มันคือขึ้นได้ มันมันกับขวางเนี่ยนะ
โอ้ย
เออ
คือบ่หันทางหน้าลงซั้น
ไอ้ผู้นึงก็อยู่ทางไหนผู้นึงยอมไว้
คือบ่หมุนไปทางพู้นอ้ายย่างทางหลังมันแหม
ไว้มันสิแล่นลงมาใส่เจ้าของ
ถ้าสิให้มันไหลลงอะ
ต้องขึ้นยังไข่อยู่บัดลงตีมันแล่นลงมาเลยนี่น่ะมันสิอยู่ฟังได้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันสิอยู่ฟัง
หันพ่วง หันอันมือไปทางพู้น หันมือมันไปทางพู้น
มันสิอยู่บ่ฟังดิเบิ่งดีๆอย่าเฮ็ดใจร้อน
ทางไปทางพู้นแหม
ลงนี่มันสิทังเจ้าของโพดมันสิทังเจ้าของเอาเอา
หันอันนี้ไปทางพู้นแหม
อ๋อมันบ่ลงไว้ปานนั้นดอกเอ้าเลี้ยงเฮ็ด
เอามือไปทางพุ่นดึงไว้เอา
ไว้อยู่
สิเฮ็ดซอยได้ไหม
เอามือไปทางพุ่น
เดี๋ยวมันคลองอันนี้มันคลองอันนี้
เอาเงินขึ้นมานี่ เงินที่มันของอันเป็นของของอันนั้นมัน
เดินหน้าก่อนเพราะว่ามันอยู่ใต้อันไม้แล้ว
เอามือมันแหมหันไปทางพุ่นทางคนคนขึ้นไปทางเชิงขึ้นแล้วค่อยยู่ลงมาเอา
มันไม่ไปเพราะว่าต้องยกขึ้นก่อน
ดึงไว้พร้อมนะลูกก็ยู่ดึงไว้พร้อมนะ
มันเข้าในอันนั้นมันเข้าใน
มันเข้าอยู่
แบบนี้มันสิดึง
ใต้ไม้แล้วไง
ใบนี่เพิ่นละ
ต้องสิไล่ใส่คน
เออขึ้นแล้วบัด
หมุนมือจับมันไปทางคุณน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
มันจะไปดึงน้ำขึ้นไปได้
ขึ้นไปขึ้นขึ้น
ดึง ขึ้นไปดึงหน้ารถขึ้นไป ดึงให้มันบิดใบมันไป
ดึงขึ้นไปจักหน่อย
ดึงดึงน้ำไป
เออขึ้นไป
แล่นก็อ่อนๆซะหรอ
เออเอา
เอาเอายอดอยู่มัน มันเป็นมันหลายคนมันดึงไปก็ได้หรอก
มันแล่นลงเลยที่บัดลงน่ะ
อ่ามันก็
มันเป็นของเบาไปไหนเนี่ย
ลงมา
มันจะค่อย
นั่น
มันบ่ได้อัน เลี้ยว